สวัสดีครับนะฮะ ตอนนี้ก็กำลัง เอาคุณพ่อเขาทดสอบรถอยู่นะครับ ตัวนี้ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับสี่สิบแรง ส่งมอบให้กับคุณแม่สำราญนะครับวันนี้ เสร็จแล้วเราก็ส่งมอบเซ็นสัญญาเสร็จแล้วก็พา คุณพ่อมาทดสอบรถที่ทุ่งนาของแกนิดนึงนะครับ มาแนะนำการใช้งานของรถจอห์นเดียร์สี่สิบแรงของเรานะครับ จากการใช้งานแล้วก็การดูแลอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็ ตอนนี้ก็ช่างเอ็มนะฮะกับช่างปอก็กำลัง สาธิตแล้วก็สอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นอยู่นะครับ สิบแรงจอห์นเดียร์นะครับตอนนี้โปรโมชั่นนะครับก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ สนใจนะครับอยากจะได้รถไถนะครับ พร้อมอุปกรณ์นะครับสามชิ้นนะฮะจากทางเรืองชัยของเรากับเซลแทสนะครับ โปรกำลังดีเลยนะครับกับสี่สิบแรงนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ราคาตัวรถอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับแถมฟรีเป็นอุปกรณ์นะครับมันจะเป็น ใบมีดนาซานะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับแล้วก็ เป็นตัวผาน ซี เอ็ม ที นะครับผาน ซี เอ็ม ที ข้างหลังเลยฮะตัวนี้ฮะ ตัวนี้เป็นผานห้านะครับเป็นผานห้า ซี เอ็ม ที ที่แถมให้กับ คุณพ่อแกนะครับ แถมฟรีอุปกรณ์สามอย่างครับใบมีดนาซาผาน ซี เอ็ม ที แล้วก็โรตารี่นะครับ นำเข้าจากอิตาลีอย่างดีของจอห์นเดียร์อย่างดีเลยนะครับนะฮะแบบเฟืองด้วยนะครับ อย่างดีเลยครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับได้ของดีไปใช้งานแน่นอนนะครับ หกแปดเก้าห้าร้อยครับนะฮะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับ ย้ำอีกครั้งครับใบมีดผานโรตารี่นะครับและโรตารี่เป็นแบบเฟืองนำเข้าจากอิตาลีอย่างดีเลยนะครับ รับรองในของคุณภาพแน่นอนนะครับนะฮะก็ และส่งมอบเสร็จก็พามาทดสอบทดลองการใช้งานหลักๆก่อนนะครับ แนะนำนะฮะว่าหลักการใช้งานเป็นยังไงนะครับสำหรับรถจอห์นเดียร์นะครับ สุดท้ายก็มากับทีมช่างคุณภาพนะครับวันนี้มากับทีมช่างปอช่างเอ็มนะครับ นี่คุณพ่อแกก็บอก ดูจอห์นเดียร์มาสองปีแล้วนะครับนะฮะตกมาปีนี้ก็มั่นใจนะฮะจอห์นเดียร์ใช่เลยนะครับจัดเลยนะครับโปรดีกับ ทางเรืองชัยแทรกเตอร์นะครับโปรดีกับเซลแทสกันเช่นเคยนะครับ รับรองนะครับซื้อรถไถกับเซลแทสได้โปรดีอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นสี่สิบแรงห้าสิบแรงหรือสามสิบหกแรงนะครับหรือจะเป็นรุ่นพิเศษรุ่นใหญ่กว่านี้ก็ ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับติดต่อโทรเข้ามาหาเซลแทสได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า ห้า แปด ห้า เจ็ด สองนะครับหรือจะ add ไอ ดี ไลน์นะครับเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับ add มาเลยที่ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า ห้า แปด ห้า เจ็ด สองเช่นกันนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ได้รถดีของแถม ครบเซตนะพร้อมใช้งานสามอย่างคุณภาพอย่างแน่นอนนะกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวคุณพ่อแกน่าจะกลับแล้วนะครับ อ่ะฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับโปรดีนะครับไม่อยากให้ลูกค้าพลาดกันนะครับอยากให้ได้ใช้งานกันทุกคนแล้วกันนะครับ สำหรับสี่สิบแรงจอห์นเดียร์นะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ฟรีใบมีดนาซาผ่าน ซี เอ็ม ที แล้วก็โรตารี่ แบบเฟืองของจอห์นเดียร์นำเข้าจากอิตาลีอย่างดีเลยนะครับฝากไว้ด้วยครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ